บางทีฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจบบางนะครับ เรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับ เมื่อคืนสารภาพเลยนะฮะว่าดูเกมเสร็จเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้ต่อเครื่องต่ออะไรพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็จด detail ของเกมเอาไว้ เตรียมที่จะพูดอยู่พอสมควรนะครับ แต่ทำอะไรต่อไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเล่นดนตรีมาดึกนะครับ ก็เลยไม่มีสติพอที่จะมาไลฟ์หรือว่ามาทำวิดีโอกลัวออกมาไม่ดีนะครับ ก็เลยมาว่ากันตอนนี้ดีกว่านะครับ คือก็ต้องบอกแล้วครับว่าลูกค้าต่อเวลานะครับ ก็เลย อยู่กับดึกนะครับ เลยไม่มีเวลางีบก่อนนะฮะที่จะดูบอลตี 2ก็คือลากยาวเลยนะครับ แต่ก็ไปโทษลูกค้าไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณลูกค้าที่ enjoy นะครับการเล่นดนตรีของเรานะครับ จนเรียกว่าพอหมดเวลา period ของร้านแล้วเนี่ยนะครับก็จ่ายเงินจ้างผมต่อด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณลูกค้าจริงๆนะครับอ่ะมาว่าที่หลังเกมนะครับ Nottingham Forest ก็เอาชนะ manchesterunited 1-0 นะครับมีถ้อยคำไปสัมภาษณ์หนึ่งในนั้นก็คือการสัมภาษณ์รูเบนอโมริมหลังเกมด้วยนะครับ ก็คือประตูของแอนโทนีเอลังกานะครับปีกสวีเดนนะครับที่ย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ไปได้ดิบได้ดีอยู่กับ Nottingham Forest จะว่าไปเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าได้ดีทันทีนะเขาก็ใช้เวลาของเขาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เหมือนกับประเด็นที่ว่าออกจากผีได้ดีทุกคนเนี่ยนะฮะ สื่ออังกฤษเขาคงได้ยินเหมือนกันนะครับ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับจูเนียร์เปโดรโซนะครับเอเย่นของอันโทนีก็พูดเรื่องแบบนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นปัญหาที่ใครกันแน่นะครับ ก็เลยทำให้กระแสคำพูดแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่ในเมืองไทยละนะครับในเมืองนอกเขาก็เล่นกันแล้วเขาก็ไปถามอโมริมนะครับอโมริมเองเขาก็ตอบได้แบบตึงๆดีนะเขาก็บอกว่า เขาก็ต้องโฟกัสนะครับกับนักเตะที่มีอยู่เขาเคยอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอโมริมไม่ได้มีโอกาสที่จะซื้อที่จะขายอิลังกานะครับผมว่าอันนี้ก็เป็นคำถามที่ไม่แฟร์กับ The Boss ของเราเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าเราลองนั่ง Time Machine จินตนาการย้อนไปนะครับว่าคนที่อยู่กับทีมเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นไปได้ถ้ามันมี Multiverse นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากเอริกเทนฮากตอนนั้นเนี่ยเป็นรูเบนอโมริมเป็นอโมริมมาเมืองไทยด้วยนะฮะเล่นหลัง 3 กับลิเวอร์พูลวันนั้นอาจจะแพ้คาราชมังก็ได้เพราะว่าหลัง 3 นักเตะยังไม่คุ้นเคย มันอาจจะไม่ออกมาเป็นแบบนั้นก็ได้ใช่ไหม4-0นะครับแล้วก็ดาวรุ่งหลายๆคนครับไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีเอลังกานะฮะสกอตแม็กโทมิเน่นะครับที่ตอนนี้ไปได้ดิบได้ดีกับนาโปลีนะครับมาคัสแรชฟอร์ดในตอนนั้นนะฮะที่อาจจะยังพอแก้ไข attitude ได้ทันมั้งทุกอย่างมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ก็นี่ไงใช้คำว่า if clause ไงก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนี้นะครับมันก็เป็นไปได้หมดแหละนะครับหรือมันอาจจะแย่กว่านี้มันพูดได้หมดนะครับเพื่อนๆมองว่าไงสำหรับประเด็นนี้ถ้าเกิดว่าเราจินตนาการกันเล่นๆนะฮะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคำถามนี้ที่ไปถามอโมริมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ make sense เท่าไหร่โอเคคุณอยากขยี้เรื่องแอนโทนีคุณอยากขยี้เรื่องแรชฟอร์ดคุณก็ขยี้ไปเถอะนะฮะแต่ว่าอย่างซานโชอย่างเงี้ยอำนาจการตัดสินใจที่ปล่อยเขาออกไปเนี่ยมันไม่ใช่ของอโมริมนะครับฉะนั้นเนี่ยไอ้คนที่อโมริมไม่ได้เห็นฟอร์มไม่ได้ ปั้นไม่ได้ลองดูก่อนเนี่ยผมว่าถามไปมันก็เท่านั้นอาจจะถามไปทำไมนะครับเหมือนถามไปเอาไปเขียนไปเอาพื้นที่สื่อมากกว่านะครับอ่ะส่วนเรื่องของเกมนะครับไปว่ากันทีละประเด็นนะครับเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นก่อนนะครับมันก็ชัดเจนนะครับว่าอโมริมเอานะครับเพราะว่าเขามองว่าแม้ว่าในลีกเนี่ยจะมีทีมนะครับเข้าไปจองศาลาเรียบร้อยแล้ว3ทีมนะครับพื้นที่โควต้านั้นไม่น่ามีใครแย่งได้ก็คือเลสเตอร์อิปสวิชและก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับในการที่จะร่วงลงไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับแต่ขอย้ำนะครับว่าฟอร์มการเล่นของแมนยูเนี่ยมันดีเกินกว่าจะอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับไม่ว่า3ทีมนี้จะจองศาลาแล้วหรือไม่ก็ตามนะครับแต่ว่าอโมริมเนี่ยเอา เพราะว่านะครับยังมีเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้รออยู่ซึ่งมันลูกผีลูกคนทุกเกมครับเพราะว่าถัดจากเกมกับซิตี้ก็มีเกม ยูฟ่ายูโรปาลีกรออยู่อีกเหมือนกันกับโอลิมปิกลียงนะครับฉะนั้นเนี่ย ทุกเกมมีความหมายนะครับถ้าดูจากอโมริมทำงานแล้วนะครับผมว่าทุกเกมมีความหมายแล้วก็ลงเตะวันอาทิตย์กับซิตี้ถ้ามองข้ามช็อตไปนะครับกว่าจะเตะยูโรปาลีกก็ล่อไปวันพฤหัสฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็น่าจะมีเวลาพักเพียงพอที่จะใส่เต็มดอกได้แล้วค่อยตัดสินใจในช่วงที่เกมมันขาดไม่ว่าจะโดนจนขาดแล้วนะครับหรือว่านำอยู่ประมาณนึงคงจะไปจินตนาการว่านำซิตี้ 2-0 3-0 มันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมฮะอ่ะส่วนเกมนี้เนี่ยนะครับก็ชัดเจนว่าเขาก็ต้องเน้นไว้ก่อนนะครับผู้รักษาประตูองเดรโอนาน่านะครับลงเฝ้าเสานะครับแล้วก็3เซนเตอร์แบ็กในตอนแรกยืนแบบนี้นะครับก็คือเลนี่โยโรอยู่ขวามาไทส์เดลิกอยู่ตรงกลางและก็นุแซมัสราวีอยู่ทางซ้ายนะครับส่วนวิงแบ็กขวาครับดิโอโกดาโลวิงแบ็กซ้ายก็เป็นพาทริกดอกูที่เรารอคอยในการพ้นโทษแบนกลับมานะครับส่วนคู่กลางเนี่ยเป็นมาเนลอูกาเต้กับคาเซมิโร่ชัดเจนเลยนะครับว่า ทางรูเบน อโมริมเนี่ยเน้นเกมแดนกลางเอาไว้สู้กับเจ้าป่าโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าใส่มิดฟิลด์ตัวรับตัวมดงานลงไปถึง2คนแม้ว่า2คนนี้สไตล์จะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับแต่ก็ เกิดมาจากมิดฟิลด์เชิงรับเหมือนกันนะครับส่วนตัวบนนะครับทางขวาอเลฮันโดรกานาโชนะครับแล้วก็บรูโน่เฟร์นันส์อยู่ทางซ้ายนะครับแล้วก็ให้โจชัวเซิร์กซี่เนี่ยปักเป็นหัวหอกตัวเป้านะครับแต่เจ้าตัวก็สไตล์เขาอ่ะเขาเล่นตัวเป้าไม่เป็นอยู่แล้วนะครับเขาก็จะเล่นในลักษณะเหมือน false nine เป็นหมายเลข 9.5 สไตล์ของเขาอะนะครับต้องบอกว่า ถ้าว่ากันไปตามเกมเรื่องของโอกาสก่อนนะครับว่ากันที่โอกาสก่อนนะที่ผมดูๆเนี่ยนะครับนาทีที่4นะครับอันนี้ต้องชมว่า press นะครับ pressing กันดีมากๆนะครับกานาโชสุดท้ายแย่งบอลและกานาโชเนี่ยจ่ายให้บรูโน่ยิงเร็วนะครับแล้วก็โดนแมตเซลส์เนี่ยปัดออกหลังไปนะครับน่าจะเป็นลูกที่แมตเซลเซฟยากที่สุดในเกมนี้แล้วมั้งนะแล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับเพียงนาทีเดียวนาทีที่5ครับแล้วก็โดนโต้กลับจากลูกครอสนะครับแล้วก็โดนมงทิ้งออกมาแล้วก็เป็นแอนโทนีเอลังกานะครับเด็กเก่าของเราโอ้โหวิ่งเร็วเหลือเกินตีนนี่สับ speed แบบไม่มีใครในทีมแมนยูสักคนที่จะไล่ทันนะครับอเลอันโดรกานาโชพยายามที่จะเข้าไปปั๊มไปสไลด์จากด้านหลังแต่กลายเป็นโดนแรงกระแทกครับกระเด้งกระดอนไปนะครับมัสราวีเดลิกไม่สามารถหยุดได้ แล้วก็โดนยิงเหมือนกึ่งยิงเร็วเหมือนจะเหมือนเกือบเกือบจะจิ้มหัวเกือกแต่ไม่ใช่นะครับคือ อาศัยว่าง้างเท้ายิงเร็วผมว่าอันนี้มันเป็นเทคนิคพวกตัวเร็วเนี่ยนะครับถ้าหลุดไปอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับโดนกองหลังรายล้อมไล่มาแบบไม่เพลา speed แม้ว่าตัวเองจะวิ่งนำอยู่เนี่ยถ้าเงื้อเท้าจัดระเบียบร่างกายแบบเต็มที่นะครับผมว่าอาจจะโดนแย่ทันนะครับเขาก็เลยใช้เทคนิคดีดเร็วนะครับเทคนิคดีดเร็วเนี่ยนะครับมันมีข้อดีของมันอยู่นะครับอันนี้ถือขออนุญาตให้ความรู้เลยนะครับมันมีข้อดีของมันอยู่เพื่อนๆเพื่อนๆลองเอาไปทำในสนามดูนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่เตะฟุตบอลนะครับ ดีดเร็วเนี่ยมันยิงไกลไม่ได้เพื่อนๆถ้าไกลแบบนอกเขตโทษอะไรเงี้ยมันยิงไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักมันจะน้อยเพราะว่าเราดีดอาศัยแรงดีดของข้อพับนะครับเราออกแรงน้อยนะครับเราไม่ได้ง้างนะครับแบบเขาเรียกว่ายังไงนะง้างมาจากด้านหลังที่เท้าแบบพื้นรองเท้าแทบจะขึ้นมาด้านหลังนึกออกไหมฉะนั้นเนี่ยนะครับแรงมันจะน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเอาระยะแค่ระยะสั้นเนี่ยนะครับเน้นบอลพุ่งเร็วสั้นๆนะครับมันมีความเร็วมากพอที่จะผ่านมือผู้รักษาประตูได้ถ้ามันออกซ้ายออกขวามากพอนะครับที่สำคัญเนี่ยมันหนีบล็อกได้เพราะว่าคู่แข่งจะบล็อกไม่ทันนะครับหรือว่าถ้ากระชากหนีมาในระยะที่ไม่ปลอดภัยแบบดุดเดี่ยวจริงๆนะครับมันสามารถการันตีว่าคุณได้ยิงประตูโดยไม่ถูกแย่ก่อนนะครับแล้วผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับข้อดีที่3ผู้รักษาประตูจะผวาไม่ทันอังเดรโอนาน่าอาจจะโดนตำหนิลูกนี้ว่า1ไม่ปิดมุม2เอ๊ะมันยิงไม่ค่อยจะหนีมากทำไมถึงปัดไม่โดนทำไมถึงเซฟไม่ได้นะครับแต่ลูกนี้เนี่ยผมกลับมองต่างว่าโทษโอนาน่าไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้เทคนิคการยิงดีดเร็วของแอนโทนีเอลังกาเนี่ยมันทำให้โอนาน่าผวาไม่ทันต้องเป็นผู้รักษาประตูที่ถ้าจะลุ้นว่าจะปัดลูกนี้ได้เนี่ยคงต้องย้อนกลับไปหลวงพ่อเดย์นะฮะหรือว่าคนที่มีปฏิกิริยาแบบไวไวโคตรๆนะครับแต่ต่อให้ไวเนี่ยผมว่าก็ยากเพราะว่าลูกยิงแบบนี้หนึ่งมันเดาทิศทางยากเพราะว่ามันแบบ นึกออกไหมคู่แข่งวิ่งมาตะลุยมาด้วยความเร็วระดับแสงอะแล้วดีดปุ้งหายเลยเนี่ยนะครับมันเดายากนะครับแล้วก็ผวาไม่ทันนะครับฉะนั้นเนี่ยลูกนี้ต้องชมเอลังกานะครับว่าเลือกช็อตในการยิงได้ดีใช้เทคนิคในการยิงได้ถูกต้องนะครับอ่ะส่วนนาทีที่8นะครับบรูโน่ก็ได้หม่งนะครับแต่ก็ไปตรงตัวแม็กเซลส์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับนาทีที่2นะครับก็ได้ลูกเตะมุมนะครับก็เป็นคาเซมิโร่ที่หม่งออกนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องของโอกาสมันก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับ manchesterunited นะครับในครึ่งแรกนะครับแต่ว่านอกจากโอกาสที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับผมว่าพัฒนาการของแมนยูโดยเฉพาะครึ่งแรกนะครับ มันโดนนำคือมันเหมือนอุบัติเหตุด้วยมันเป็นความสุดยอดของเอลังกาด้วยนะครับแต่หลังจากนั้นหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับเกมของแมนยูดีมากนะครับเกมนี้ดีมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นการบิวอัพจากแนวรับนะครับหรือว่าการต่อเกมแดนกลางการ press นะครับเล่นเกมรับนะครับแดนบนเราสังเกตว่านาทีที่ช่วงนาทีที่8เนี่ยนะครับ4ถึง8มานะครับไปถึง10เนี่ยมันจะมีโอกาสอย่างตอนที่กานาโชเนี่ยได้จ่ายให้บรูโน่เนี่ยมันจะมีลูกแบบนั้นบ่อยมากก็คือแบบ Forest build up แล้วเล่นกันใกล้เกินคือยืนใกล้กันมากเกินอยู่กันห่างแค่ 4-5 หลาก็ยังส่งกันแทนที่จะส่งตัวถัดไปที่มันอยู่ไกลกว่า เพื่อให้ระยะการเดินทางของบอลเนี่ยมันยืดเพื่อนๆนึกออกไหมพอยืดปุ๊บมันจะ take time มันจะมีเวลาที่จะหนี press ได้บ้าง แต่ว่าเขาเลือกที่จะต่อกันกึกกักใกล้ๆพอใกล้ปุ๊บแมนยูก็พึ่ง เข้าไปรุมเลยนะครับพอรุมปุ๊บเนี่ยมันทำให้จังหวะสมกึกสมกักตรงนี้นะครับฟอเรสเสียบอลง่ายๆบ่อยนะครับแต่เอาจริงๆมันจะไม่ง่ายถ้าไม่ทำงานกันเป็นทีม คือบีบกันเป็นทีม เกม pressing ของแมนยูดีขึ้นนะครับหลังเบรกทีมชาติเนี่ยนะครับก่อนเบรกเนี่ยตอนที่ชนะไปเนี่ยก็ว่าดีแล้ว ตอนนี้เนี่ยเกมกับฟอเรสเกม pressing ของแมนยูดีขึ้นชัดเจน บีบกันเร็วนะครับไม่ต้องไปเคาะรายตัวว่าอูกาเต้โดนเปลี่ยนออกเล่นดีไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเอาทีมเวิร์กเนี่ยในการเล่น press เนี่ยดีมากๆนะครับบีบได้ดีมาก แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ แก้ press ดีมากนะครับเมื่อวานเนี่ยไม่มีใครออกอาการลนลานเลย ตอนโดนแนวรุกของฟอเรสต์เนี่ยบีบ แม้จะมีเอลังกาเป็นตัวเร็วช่วยบีบนะฮะอโวนียี่นะครับแต่จะเห็นได้ว่า ค่อยๆออกข้างชิปออกข้าง แล้วก็มีการวิ่งกันเล่น combination play จังหวะ 1-2 พาทริกดอกูเอาตัวรอดนะครับในการเล่นเกม pressing ได้ดีมาก ดีกว่าดาโลนะครับเมื่อวานเนี่ยซีกซ้ายต้องบอกว่าซีกซ้าย ซีกของบรูโน่แล้วก็ดอกูกานาโชนะครับรวมถึงคาเซมิโร่ที่ช่วยกันเล่นเนี่ยซีกครึ่งสนามฝั่งซ้ายเนี่ยแก้ press ได้โคตรดี เมื่อวานแก้ดีมากๆ เห็นหลายจังหวะเลยว่าแก้หลุดสวย หลุดมาปุ๊บก็ป้ายออกขวานะครับซึ่งมีพื้นที่โล่งเพราะว่าผู้เล่นของ Forest เนี่ยเข้ามารุมนะครับในแถบซ้ายกันหมด อันนี้ถือว่าเป็นพัฒนาการอย่างหนึ่งที่ได้เห็นว่า เอ้ยโอเค เล่นแบบนี้ก็เล่นได้นี่หว่า ปกติเจอใคร press เข้าใส่นี่โอ้โหแมนยูแม่งตายเรียบคือตายแบบ โอ้ตายอย่างเขียดนะครับแต่ว่าอันเนี้ยโอเคเลยนะครับเราจะเห็นหลายจังหวะว่าเล่นกันได้โอเคมากรวมถึงแนวรุกนะครับที่มีการถ่ายบอลกันไปมาได้ค่อนข้างจะดูจะมีอนาคตมากขึ้นนะครับมันเสียแค่จังหวะสุดท้ายที่มันควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังเนี่ยนะครับผมดูแบบปล่อยจอยพอสมควรนะครับในช่วงนาทีที่45ไปจนถึง60นะครับกระทั่งนาทีที่68เพราะช่วงนั้นเกม มันลนอ่ะมันคล้ายๆว่ามันเร่งจนลนแล้วกลายเป็นว่าเร่งเสียจนแบบบอลเนี่ยมันเสียเยอะมากนะครับแล้วก็นาที68เนี่ยบรูโน่นะครับก็วางยาวให้กานาโชนะครับยิงฉลับออกหลังลูกนั้นเนี่ยนะครับกานาโชเลือกที่จะเล่นเองมากกว่าที่จะให้ฮอยลุนอันนี้ผมก็รู้สึกว่า คู่นี้แม่งเป็นคู่จังหวะนรกที่ไม่ควรอยู่ด้วยกันเนี่ยคือจะโทษว่าฮอยลุนแม่งทื่อนะครับไอ้กานาโชแม่งก็ไม่ค่อยจะปั้น ที่พอจะโทษ กานาโชว่าไม่ค่อยปั้นมันก็จะมีอยู่เกมหนึ่งก่อนนะเห็นป่ะที่แบบกานาโชก็พยายามจ่ายให้ฮอยลุนแม่งก็เสือกทื่อจนแบบหน้าเขกกะโหลกทำบอลเสียอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดความต่างคนต่างไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับซึ่งไอ้ความไม่ไว้ใจเนี่ยกานาโชมันดูจะไม่ไว้ใจฮอยลุนมากกว่าบวกกับความมั่นใจซะเกินเหตุบวกกับความเห็นแก่ตัวของน้องมันเองด้วยนะครับอ่ะเกือบลืมไปมันข้ามประเด็นไปนิดนึงก็คือครึ่งหลังเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนมาเนลอูกาเต้ออกนะครับ แล้วก็ส่งเอาราสมุสฮอยลุนมาก็ตามกลยุทธ์เลยครับส่งกองหน้าลงมาเพิ่มนะครับแล้วก็เปลี่ยนถอดตัวรับตัวหนึ่งออกนะครับเพราะว่ายังมีคาเซมิโร่อีก1คนนะครับก็เอาเซิร์กซี่เนี่ยลงมาเป็นตัวทำเกมนะครับแล้วก็ดันฮอยลุนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับแต่ว่าเมื่อวานก็ต้องยอมรับนะครับว่าแม่ JC11 นะครับโจชัวเซิร์กซี่ของเราเล่นไม่ค่อยดีนะครับคือเก็บบอลพยายามที่จะทำแบบ เหมือนเดิมอะก็คือเก็บบอลดีอะไรบอลดีแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันดูจะค่อนข้างติดขัดเพราะว่ามันเหมือนกับช่วงที่เขาฟอร์มดีขึ้นมาผมเชื่อว่าทั้งนูโน่เอสปริโตซานโตแล้วก็ผู้เล่นฟอเรสต์เนี่ยก็ต้องทำการบ้านครับว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันเป็นผู้เล่นสไตล์นี้นะครับยิ่งรุมยิ่งทำให้มันออกบอลยากเนี่ยนะครับมันจะยิ่งดีเมื่อวานเซิร์กซี่ก็โดนเรียกว่าประกบติดเลยเวลาที่ได้บอลนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยแทนที่จะเปลี่ยนเกมนะครับให้ตัวเองเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเวลาโดนคู่แข่งเนี่ยจับจ้องมากขึ้นกลายเป็นว่าไปเล่นแบบเดิมก็เลยทำให้การออกบอลเนี่ยมันยากกว่าเดิมพอบอลที่ออกมันยากกว่าเดิมเนี่ยนะครับบอลที่คุณจ่ายแบบยืนสบายๆคุณนึกภาพดูฮะสบายๆยืนดีดซ้ายออกขวานะครับกลายเป็นว่าเป็นบอลจ่ายแบบโดนพิงหลังโดนบล็อกซ้ายบล็อกขวาเนี่ยคุณจะจ่ายบอลได้มีคุณภาพเหมือนเดิมได้ยังไงนึกออกปะคุณบอลที่คุณจ่ายออกไปมันถูกบีบคั้นแบบ มันก็ต้องทำให้เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำในการที่คุณจะออกบอลมันต้องลดลงอ่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักหรือทิศทางซึ่งเมื่อวานเซิร์กซี่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับและเขาไม่ได้แก้ไขหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเรียกว่าทำได้ดีนะผมว่าอโมริมแก้เกมดีคือทำดีที่สุดเท่าที่ทรัพยากรมันจะมีอยู่แล้วนะครับก็เอาคริสเตียน อีริกเซนเนี่ยลงมาแทนคาเซมิโร่คือเห็นว่าเกมเนี่ยนะครับเริ่มคุมจังหวะได้แล้วก็บุกใส่ต้องเสี่ยงแล้วด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะสู้กับฟอเรสต์ได้แบบสบายๆแล้วตอนนั้นนะครับคือฟอเรสต์เองก็เริ่มไปรับชัดเจนแล้วนะครับก็เลยใส่ตัวรุกอย่างคริสเตียน อีริกเซนลงมาเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าอีริกเซนในความที่ดูเหมือนแบบไม่มีบทบาทเพื่อนๆอาจจะดูเหมือนแบบ ไม่เล่นเหมือนเดิมอ่ะเฉยๆเหนื่อยๆนะครับแต่ว่าในความสไตล์นั้นของเขาเนี่ยนะครับเขาลงมาคุมจังหวะครับเพื่อนๆลงมาทำให้จังหวะของเกมแมนยูเนี่ยมันช้าลงแต่ไม่ได้ช้าแบบเนิบนาบอืดอาดนะแต่เข้ามาทำมาคุมจังหวะนะครับให้มันเรียกว่ามีความแม่นยำมากขึ้นไม่ใช่เร่งจนแบบลนอ่ะเหมือนกับช่วงต้นครึ่งหลังที่ผมดูแบบปล่อยจอยคือมึงเร่งเกินเร่งจนแบบว่าเละเทะไปหมดจังหวะบอลเสียหมดนะครับความแม่นยำไปหมดอีริกเซนลงมาคุมตรงนี้แล้วก็พอมีบรูโน่อีกคนนึงเนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวถอยลงมาลึกคอยวางบอลเปิดป้อนบอลเมื่อวานเนี่ยบรูโน่ก็ทำดีที่สุดของเขาแล้วนะครับหลายคนดีที่สุดของเขาแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนเอาเมสันเมาท์ลงมาแทนนะครับนาทีที่78นะครับก็ ถือว่ามี มีมิติในเกมรุกมากขึ้นเพราะว่าเมสันเมาส์เนี่ยสามารถเชื่อมเกมได้นะครับจ่ายบอลได้แม่นยำชัวร์กว่าพวกกานาโชนะครับพวกตัวที่เป็นแนวรุกจ๋าๆนะครับซึ่งผมว่าอันเนี้ยนะครับก็ถือว่าดูดีมีอนาคตเวลาปะทะทีเวลาทำอะไรทีนี่ลุ้นชิบหายมึงจะเจ็บอีกหรือเปล่านะครับก็เชียร์ให้กลับมาถ้าเกิดกลับมาแล้วเล่นดีเนี่ยทีมมีแต่ได้ประโยชน์นะครับก็ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับจังหวะที่ผมพอจะบันทึกไว้เนี่ยนะครับก็มีกานาโชนะครับยิงนาทีที่68 69 2 นาทีมึงยิง2ทีเลยนะฮะนาที73ยิงอีกทีนึงอีกนะครับครึ่งหลังนี่มึงยิงไม่ต่ำกว่า4ครั้งยิงออกไปอีกนะครับแล้วก็นาที75พาทริกดอกูเนี่ยก็หม่งไปตรงตัวแมตต์เซลส์นะครับ เมสันเมาส์นะครับลงมาแทนเซ็กซี่อย่างที่บอกไปแล้วก็ยิงเฉี่ยวเสาลงมาเนี่ยนาที79ได้สัมผัสบอลแล้วก็ยิงเลยนะครับแล้วก็ได้ลุ้นเลยเสียดายบอลควรจะโค้งกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับปั่นอ้อมบล็อกสวยมากแล้วก็นาที87นะครับรูเบนอโมริมก็โชว์กึ๋นครับทำในสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดครับเปลี่ยนเอาแฮร์รี่แม็กควายลงไปยืนเป็นกองหน้าช่วยงานรัสมุสฮอยลุนที่โดนประกบหนักครับตัว2ตัวนี่พิงอยู่กับเขาเลยนะครับซึ่งการเปลี่ยนเกมของอโมริมช็อตนี้ผมว่าก็ถือว่าได้ผลนะครับเพราะว่าการมีกองหลังนะครับตัวใหญ่ๆเนี่ยที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีไปยืนค้ำอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันแบ่งเบาตัวประกบฮอยลุนได้และเห็นว่าชัดเจนว่าแนวรับของฟอเรสต์เริ่มด่ากันเองเห็นปะคือไอ้ด่าเนี่ยไม่ด่าทะเลาะเบาะแว้งหรอกแต่ว่ามันเริ่มเน้นอ่ะมันเริ่มเครียดแล้วอ่ะว่าเฮ้ยต้องเอาให้อยู่คู่แข่งแม่งโถมเข้ามาแล้วนะครับพยายามเตือนกันให้เล่นให้ละเอียดนะครับซึ่งแม็กควายเนี่ยก็เข้าไปเติมเต็มตรงจุดนี้พอแมนยูวางยาวเข้าไปเนี่ยสถานการณ์แบบนี้นะครับพอเจาะไม่ได้วางยาวเข้าไปมันต้องมีตัว target man ครับมันต้องมีตัวหม่งตัวชงนึกภาพเหมือนพวกเฮสกี้นึกภาพแบบปีเตอร์คราวช์ในอดีตแอดดี้แคโรอย่างเงี้ยซึ่งแม็กควายเนี่ยลงไปทำหน้าที่นั้นนะครับแล้วก็ถือว่าสร้างโอกาสให้กับเพื่อนได้เหมือนกันสร้างโอกาสตัวเองได้ด้วยได้หม่งแต่ว่า มันออกแนวแบบดอกูเปิดแบบย้อนหลังไปหน่อยมันก็เลยโหนหม่งนะครับทิศทางมันก็เลยออกมาไม่ดีนะครับนาทีที่92นะได้หม่งนะครับแล้วก็ลืมชมเลนี่โยโรจังหวะเสียบสกัด แอนโทนีเอลังกาถือว่าเจ๋งมากนะครับคือแม่นมากถ้าลูกนั้นไม่เหยียดเท้าสกัดนะครับโดนอีกลูกแน่นอนนะครับแล้วก็ ตอนที่ทดเวลาเนี่ยนะครับก็มีจังหวะแบบโอ้โหจังหวะนรกจริงๆแฮร์รี่แม็กควายเลือกยิงนะครับช็อตนั้นแล้วก็ติดมูริโลนะครับที่เส้นประตูลูกนี้โทษแม็กควายว่าไม่ส่งให้กับราสมุสฮอยลุนไม่ได้นะครับตรงนั้นเนี่ยนะครับหลักการ coaching พื้นที่สังหารครับ พื้นที่สังหารแล้วเขาบอกว่าเมื่อคุณอยู่กลางประตูแล้วเนี่ยนะครับอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ต้องคิดเรื่องส่งแล้วครับคุณต้องยิงเท่านั้นเพราะว่าการส่งอาจทำให้ฟุตบอลเนี่ยมันมากจังหวะเกินไปแล้วทำให้กองหลังนะครับมีเวลาที่จะตั้งรับใครจะรู้ครับถ้าลูกนั้นแม็กควายเลือกจะเหยียดเท้าดีดให้ฮอยลุนเนี่ยถ้าดีดแล้วไม่ตรงขึ้นมาสภาพรีบเร่งขนาดนั้นโดนด่าหนักกว่ายิงอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยแฮร์รี่แม็กควายก็ทำถูกต้องแล้วแต่ว่า ด้วยความที่เขาไม่ใช่กองหน้านะครับจังหวะเทคนิคการยิงแล้วก็จังหวะที่มันคับขันขนาดนั้นมันก็อาจทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้หลังเท้าเนี่ยนะครับส่งบอลดีดบอลออกไปได้เพียงน้ำหนักเท่านั้นนะครับแล้วก็ติดกองหลังออกไปนะครับก็ถือว่าไม่มีดวงด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็เลยจบด้วยการพ่ายแพ้1-0แต่ถ้าเราไปดูสถิตินะครับเพื่อนๆเกมนี้เนี่ยนะฮะแมนยูสร้างโอกาสยิงไปทั้งหมด23 ครั้งแต่ว่าตรงกรอบเพียง3ครั้งนี่ที่ผมจดมานี่กานาโชมันยิงกี่ทีวะเนี่ยนะฮะ น่าจะมี4ครั้งในครึ่งหลังนะครับก็ ถือว่าเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่ แฟนแมนยูทั้งรักทั้งเกลียดนะครับบทจะดีนะครับทำบอลแบบว่าพาบอลไปกับตัวปั่นป่วนแนวรับก็ดูดีในเกมชนะแต่ในเกมที่ไม่ชนะนี่ก็หลายครั้งนะครับที่ทำตัวน่าเบื่อไปหน่อยนะครับคือการยิงประตูเนี่ยดูไม่เข้าข้อเลยดูแบบ ไม่เน้นดูเหมือนแบบมันคิดเยอะไปหมดมันแต่ในความไม่มั่นใจมึงก็ยังพยายามตะบี้ตะบันยิงนะครับลูกควรจะให้เนี่ยนะครับก็ไปยิงนะครับลูกควรจะ มันทำให้ผมนึกถึงนานี่นะครับหลายคนอาจจะบอกว่านานี่เนี่ยมันยังดีกว่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่นานี่เนี่ยไปไม่สุดกับแมนยูก็คือแบบเนี้ย คือแบบนี้เลยสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างกับโรนัลโดก็คือแบบนี้1ความเฉียบขาดนะครับ2การเลือกจังหวะเล่นที่มักเลือกผิดอยู่เสมอนานี่เมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้อาจจะมีลูกยิงมหัศจรรย์มีลูกไปแบบ trickster แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับแต่นะครับจังหวะควรจะให้มึงไม่ให้ จังหวะควรจะยิงมึงไม่ยิงมึงเลือกในทางตรงกันข้ามอยู่เสมอแล้วเสือกมีความคงเส้นคงวาเรื่องนี้สม่ำเสมอด้วยนะครับคือจังหวะนรกตลอดนะครับนั่นก็คือคล้ายๆกับสิ่งที่กานาโชเนี่ย เป็นอยู่ในเวลานี้นะครับซึ่งก็คงจะต้องปรับแก้กันต่อไปแต่ว่าถ้าโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ ฟุตบอลมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับใครอาจจะ เลิกดูผมไปตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วว่าไอ้นี่แม่งโลกสวยชิบหายเลยนะครับเพราะว่าแบบบอลแพ้นะครับก็ยังมาบอกว่าเล่นดียังมาบอกว่าแก้เพรสดีนะครับยังมาบอกว่าทีมเวิร์กดีทำนู่นทำนี่ดีนะครับถ้าดูบอลกันมาจริงๆผมไม่ค่อยชอบใช้คำนี้กับใครนะ ผมไม่เคยชอบเลยนะครับและใครส่ง SMS มาในรายการแบบนี้ผมก็จะตอบโต้ทุกครั้งนะครับผมไม่ชอบเลยกับการใช้คำว่าถ้าคุณดูบอลเป็น นะครับแม้กับคนที่มันดูทรงเหมือนจะดูบอลไม่เป็นแล้วก็เม้นเป็นนักเลงไปอย่างนั้นเองเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบพูดกับใครนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนการที่เราเนี่ยไปด้อยค่า สติปัญญาและความรู้นะครับของคนที่ เรากำลังพูดถึงเขาอยู่นะครับคือ ยิ่งถ้าเราเนี่ยไม่ได้มีภูมินะครับในด้านฟุตบอลที่แน่นพอนะครับไม่ได้เคยทำงานร่วมกับโค้ชในการวิเคราะห์เกมก็แล้วแต่ไม่ได้เคยหาความรู้ด้าน coaching ไม่ได้ดูวิดีโอการขึ้นเกมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามาดูแค่รูปเกมแล้วก็ผลการแข่งขันที่ออกมาแล้วก็วิเคราะห์ในมุมมองของตัวเองแล้วก็เที่ยวไปบอกคนนู้นคนนี้ดูบอลไม่เป็นเนี่ยนะครับผมไม่เคยเห็นด้วยเลยไม่ชอบเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองใช้คำว่าถ้าเรามองเกมนะครับอย่างที่มันควรจะเป็น มองเกมอย่างที่แบบฟุตบอลมันเป็นอย่างที่เราดูกันมาตลอดนะครับดูการต่อบอลขึ้นเกมส่งบอลแม่นยำไหมนะครับผมว่าแมนยูเล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะช่วงที่โหมบุก ช่วงที่พยายามโหมจะเอาคืนเนี่ยผมว่าก็ทำทุกอย่างแล้วนะครับเพียงแต่คุณภาพของผู้เล่นมันไม่มากพอวิงขวาดิโอโกดาโลนะครับก็ดีขึ้นถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นมีความฟิตมีความเร็วดูพึ่งพาได้นะครับแต่ว่าจังหวะชี้เป็นชี้ตายมันก็พึ่งไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกมรุกการ cross ball พาทริกดอกูนะครับชมไปแล้วว่าแก้ press ดีมากนะครับแล้วก็เอาตัวรอดเก่งมากนะครับมีความเร็วนะครับมีลูกบูมีลูกบุนแต่ว่าลูก cross ball ของดอกูค่อนข้างแย่ผมสังเกตตั้งแต่ย้ายมาลงเล่นเกมแรกเลยว่าไอ้หมอนี่เปิดบอลไม่ดีว่ะ เปิดบอลโคตรแย่เลยนะครับคือเลยเพื่อนไม่เข้าเป้าคือแบบมันต้องดีกว่านี้นะครับต้องดีกว่านี้จริงๆนะครับอันนี้คือจุดที่ดอกูตรงคงจะต้องค่อยๆปรับปรุงเพราะว่าก่อนหน้านี้ดูพวก Scout Report ดูอะไรเนี่ยเจ้าตัวมีจุดเด่นในการวางบอลนะแต่อย่างว่าวางบอลกับ cross ball ไม่เหมือนกันวางบอลคือการที่คุณวิ่งมาชิวๆมีจังหวะชะลอแล้วก็เปิดบอลนึกออกไหมเปิดจากแนวลึกแต่ cross เนี่ยมันคือการวิ่งตะลุยขึ้นมาใช่ไหมจังหวะกระชากหนีซึ่งมันแบบมันเป็นจังหวะที่มันเร็วแล้วก็ต้องตัดต้องเปิดนะครับมันก็จะเป็นการใช้ทักษะอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ยังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็แนวรุก นะครับแนวรุกเนี่ย พอเกมที่ผ่านมาเมื่อคืนมันเห็นว่าพอมันทำได้แค่นั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับนะครับร่วมกันว่า ไอสิ่งที่เอเย่นของอันโทนี่บอกว่าปัญหาของแมนยูไม่ได้อยู่ที่นักเตะหรือเปล่านะครับอันนี้เราแย้งเขาได้ทันทีเลยว่าอยู่ที่นักเตะโดยเฉพาะแนวรุกนะครับฮอยลุนแม้ว่าจะมั่นใจแล้วแต่ถ้าเพื่อนยังไม่ไว้วางใจโดยเฉพาะกานาโชนะครับเขาก็จะเปล่งประกายไม่ได้นะครับและมันอาจจะเป็นคำตอบว่าเขาก็คงได้แค่นี้จริงๆ ก็คง ยิง1เกม2เกม3เกม4เกมหาย5เกมหาย6เกมกลับมายิงใหม่อย่างเงี้ยทิ้งช่วงก็ถือว่าไม่ใช่ศูนย์หน้าที่ดีมากนะครับไม่ใช่ศูนย์หน้าเกรด A ที่จะฝากความหวังไว้ได้ซึ่งยังไงก็คงต้องซื้อนะครับต้องหาตัวที่แบบ เข้ามาเล่นตรงนี้แล้ว มันฝากผีฝากไข้ได้นะครับคือง้างปุ๊บเป็นตรงอย่างเงี้ยนะครับง้างปุ๊บแล้วมันลุ้น มันมีคุณภาพที่จะฝากความหวังเอาไว้ได้โอซิเมนก็ได้หรือว่าใครก็ได้ครับที่มองว่าดึงมาแล้วมันโอเคนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกเห็นว่าเลงจุนเกานะครับอดีตเด็กเก่าบาซ่าไว้ก็ต้องเอามานะครับเพราะว่านอกจากบรูโน่นะครับจะเล่นตรงนี้แล้วมันอาจจะไม่ดีเท่ากับเขาลงไปยืนตรงกลางนะครับหรือว่าจะสลับตรงเนี้ยนะครับมันต้องมีอีกหนึ่งตัวที่มันเข้ามากดดันได้ทั้งกานาโชกดดันได้ทั้งอามัดดิยาโล นะครับกดดันได้ทั้ง2คนนะครับเมสันเมาส์ถ้าหายแล้วไปเล่นตรงกราบซ้ายก็จะเป็นตัวแย่งตำแหน่งกับกานาโชได้ดีนะครับถ้าไม่เจ็บออดๆแอดอีกนะครับก็ต้องมีนะครับต้องมีอย่างน้อยๆ2ตัวนี้ที่จะเข้ามาเติมเต็มนะตอนนี้เนี่ยกองหลังมันชัดเจนแล้วนะครับเพื่อนๆว่ากองหลังเนี่ยผมว่าดีนะ เล่นกันได้ดีแล้วแม็กควายถ้าเกมที่ไม่ต้องการความซับซ้อนของแท็กติกมากเนี่ยก็ลงมาเล่นได้เดลิกปักหลักตรงกลางเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีแบบพึ่งพาได้เลยนะครับโยโร่พึ่งพาได้นะครับมัสราวีเดี๋ยวอาจจะมีตัวสลับถ้าพวกลิซานโดรหายเจ็บกลับมาไอเดนเฮเวนหายเจ็บกลับมาผมว่าตอนนี้หลังกลางก็ต้องเสริมพวกตัวรับสักตัวหรือจะใช้คอริเยอร์จะปั้นในฤดูกาลหน้าถ้างบน้อยจริงๆนะครับปล่อยคาเซมิโร่ไปนะครับมัน ก็แสดงให้เห็นว่าณตอนนี้มันค่อยๆได้รับการแก้ไขไปทีละเปลาะและโอนาน่าก็ยังไม่เหวอมาสักพักหนึ่งและถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วเมื่อวานเนี่ยออกบอลแม่นๆหลายจังหวะนะครับเมื่อวานที่บอกว่าประตูใช้เท้าดีเนี่ยเมื่อวานเราได้เห็นโอนาน่าใช้เท้าดีจริงๆไปแล้วนะครับหลายจังหวะเลยแล้วก็มีประโยชน์ในการที่จะ ทำเกมโต้กลับด้วยนะครับก็คงต้องหวังความคงเส้นคงวาในจ็อบหลักก็คือการป้องกันประตูให้โอเคแบบนี้นะครับไปตลอดนะฮะ อย่างเดียวจริงๆนะครับพูดแล้วก็วนไปที่เดิมว่าต้องแก้ที่กองหน้าจริงๆนะครับจังหวะเข้าทำนะครับคงต้องมีตัวจบสกอร์ที่หวังพึ่งได้คมกว่านี้เก็บบอลได้ครองบอลได้ไม่งั้นเนี่ยนะครับแมนยูจะไปไม่สุด ขึ้นไปแล้วก็โดนตัดถอยลงมาขึ้นไปยิงไม่เข้าแล้วก็ต้องมาเริ่มกันใหม่นะครับและฟุตบอลครับต่อให้คุณมีแนวรับที่ดีแค่ไหนแต่ฟุตบอลเมื่อคุณทำเขาไม่ได้คุณก็ต้องโดนมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเพราะว่าทุกทีมมันขยับเข้ามาทันกัน มากขึ้นแล้วฉะนั้นคุณจะมาแบบยิงไม่ได้แต่ก็ยังเล่นคลีนชีทสบายๆเหมือน10ปีที่แล้วไม่มีทางเกิดขึ้นได้แล้วนะครับอ่ะก็เป็นทั้งหมดนะครับของหลังเกมนะครับที่หยิบมาวิเคราะห์มาฝากกันนะครับก็รู้สึกแบบไหนอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เต็มที่เลยนะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ